สวัสดีค่ะ วิยดาพลประสิทธิ์นะคะ ประธานกรรมการบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัด และบริษัทไอราดากรุ๊ปนะคะ ก็คือสืบเนื่องมาจากนะคะ ทางบริษัทเนี่ยทำพืชสมุนไพรมาก่อนนะคะ เป็นระยะเวลา 11 ปีตั้งแต่ปี
ครับ
2555 ก็มาจดเป็นบริษัทไร่เพชรตะวันก่อนที่กระท่อมจะทำการปลดล็อก ซึ่งใน part ของเราเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่ใช่แค่พืชกระท่อม
ครับผม ครับ
รวมถึงพืชสมุนไพรตัวอื่นด้วยในประเทศไทย ก็คือเราต้องการพัฒนาและปรับปรุงเชิงนวัตกรรม ซึ่งเรามองถึงปัญหาของเกษตรกรทั้งประเทศ ก็คือปัญหาในการแปรรูป
ครับ
วันนี้ถ้าเราขายสินค้าในเชิงวัตถุดิบเนี่ยเราจะถูกกดราคาจากนายทุน แต่ถ้าวันนี้เราสร้างโรงงานขึ้นมาเพื่อแปรรูปเชิงนวัตกรรม มาแปรเป็นยาเป็น BCG นะคะ จะทำให้สินค้าวัตถุดิบนั้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นซึ่งณวันนี้บริษัทไอราดากรุ๊ปและไร่เพชรตะวันก็มีบริษัทลูกมากมายนะคะ
ครับ
ประมาณเกือบ 10 บริษัท เพื่อที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแปรรูปพืชกระท่อมและพืชสมุนไพรตัวอื่น ให้จำหน่ายได้นะคะ ทั้งทางการแพทย์และอาหารเสริม แล้วก็รวมถึงเครื่องสำอางด้วยนะคะ ซึ่งต้นน้ำณวันนี้นะคะ บริษัทไร่เพชรตะวันถือได้ว่าเป็นบริษัทเจ้าแรกของประเทศก็ว่าได้ที่เรายืนหยัดนะคะในการทำพืชกระท่อม ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ปลูกพืชกระท่อมในเครือบริษัทเราเนี่ยประมาณ 1,500,000 ต้น
อืมครับ
นะคะ โดยสถิตินะคะในภาคอีสานเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็น 800,000 ต้นนะคะ
ครับผม
นอกนั้นก็จะไล่ลงเป็นภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลางตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทางบริษัทก็ได้รับซื้อนะคะ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 20-30 ตันนะคะ เพื่อเข้าโรงงานแปรรูป เก็บเป็นสต็อกวัตถุดิบเก็บไว้เพื่อที่จะแปรรูปในระหว่างที่รออย.
ครับ
แต่ในขณะที่รออย.ปลดล็อกนะคะ เรานำเงินมาจากไหนที่มาซื้อใบกระท่อม เรามีโรงงานแปรรูปมากกว่า 10 โรงงานทั่วประเทศ ซึ่งเป็นโรงงานภายใต้บริษัทไอราดากรุ๊ปแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ไม่ได้ไปจ้าง OEM นะคะ ก็คือเป็นโรงงานของเราเอง
ดูแลตัวเองเลย
ใช่ค่ะก็คือแปรรูปสินค้ากลุ่มอื่น
ครับ
เพื่อนำเงินมาเลี้ยงเกษตรกรทั้งประเทศ เราวางแผนกันระยะยาว
อืม ครับ
10 ปี 20 ปีนะคะ แล้วณปัจจุบันเนี้ยต่างประเทศให้ความสำคัญเรื่องพืชกระท่อมเชิงนวัตกรรมมาก ตัวในส่วนของไมทาไจนีนนะคะ ที่ทางบริษัท สหรัฐอเมริกานะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ก็คือในเกรดของ medical grade นะคะ ต้องให้ได้สารไมทาไจนีน 45% ต่อ 1 กิโลกรัม ซึ่งจะต้องใช้ใบกระท่อมสดประมาณ 800 กิโลกรัม ถึงจะได้ 1 กิโล เพราะฉะนั้นว่าต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 บาท ซึ่งตรงนี้จะเป็นการช่วยยกระดับมาตรฐานและคุณภาพให้กับพืชกระท่อมของไทยได้มาก ณ วันนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ท่านอาจารย์นพศิรินทร์ชีพชัยอิสระนะคะ ก็ร่วมพัฒนานะคะ ที่จะก่อตั้งโรงงาน สกัดสาร medical grade นี้นะคะ ให้ได้ส่งให้ทันเวลาตามที่ได้รับปากกับลูกค้าไว้นะคะ ในเดือนมกราคมปี 2566 ซึ่งมันจะตรงกับที่ผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกตั้งแต่ปี 2564 เนี่ยได้เก็บเกี่ยวตรงนี้นะคะ ซึ่งบริษัทมองว่าการขายผงกระท่อมบดเนี่ยโลนึงเนี่ยต่างประเทศขายอยู่ที่ 1,200 บาท ซึ่งเราบอกได้เลยว่าคือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งถ้าเราจะไปแข่งวัตถุดิบตรงนั้นเนี่ยเราแข่งขันไม่ได้แน่นอน เพราะต้นทุนที่บริษัทรับซื้อจากเกษตรกรเนี่ยกิโลละ 200 บาท ถูกต้องไหมคะ 4 กิโลลง 1 โลเนี่ยก็เท่ากับ 800 ยังไม่รวมค่าขนส่งกระบวนการแปรรูปต่างๆ ทีเนี้ยถ้าเรานำมาเป็นสกัดสาร ซึ่งมีความต้องการของตลาดสูงกว่าเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าจะเป็นการใช้ใบกระท่อมจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นว่ากลุ่มเกษตรกรที่ปลูกพืชกระท่อมเนี่ยจะมีสมเหตุสมผลเรื่องเศรษฐศาสตร์ demand supply ที่ตรงกันสอดคล้องกัน มันเลยสืบเนื่องมาว่าเราปลูกแล้วเราเอาไปไหน นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นว่าไอราดากรุ๊ปกับไร่เพชรตะวันเนี่ยอยู่ที่ต้นน้ำดูแลเกษตรกรทั้งประเทศ พัฒนาคุณภาพต้นกระท่อมใบกระท่อมให้ได้มาตรฐานต่างๆนะคะ ป้องกันสารเคมีเพื่อที่จะทำให้ได้เกรดที่ดีที่สุด